อ้าวไม่มีตังค์อ่ะ ทำไม
สั่งไปแล้วดิ
ไม่มีตังค์อ๋อสั่งมาแล้วเหรอ
สั่งมาแล้วหรือเปล่า
ถ้าไม่มีตังค์ก็สั่งมาแล้ว
ด่านนี้มันน่าจะมีหมาปะ กดเต้นปุ่มไหนไว้ครับ
หนึ่งสอง
ไปเก็บครับไปเก็บไฟฉายครับ ไปเก็บไฟฉาย แล้วทำไมกูถึงไม่เก็บมาให้วะ
มึงสั่งอะไรมาพวกหนึ่งไฟฉายสามเลยเหรอ
ไม่ ไฟฉายเสียน สี่อันไหมเหรอ
อ่ะสี่เลยเหรอเราล่ำซ้ำขนาดนั้นเลยวะ60 บาทอะนะ
60โก
เอาแล้วพวก
ประมาณอื่น
พวกศูนย์อ่ะ
เออกูศูนย์มีคนตายก็เก็บศพ
มัน ไฟฉายอันละ15อันเนี้ย
ไฟฉายสี่พวกศูนย์เลยเหรอ
จะได้แยกกันหาไฟอย่างรวดเร็ว
เนี่ยแต่ด่านนี้ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่วะ แค่อย่าไปโดนหนอนก็พอ เออ สัตว์เอ้ยพูดถึงก็เจอเลย
ไอ้เชี่ยกระจู
เกือบล่วงเลย เฮ้ยไอ้สัส
เกวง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 
ตกใจเดินเดินมาเงียบ
ไปขึ้นบันไดดิ
ทำไมกูไม่เห็นอะไรเลยวะเนี่ย เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหสองตัว
ไป
ฮะเอ็นสองตัวไอ้เหี้ย
หนอนไงเฮีย โอ้ยเฮีย
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
แมงวีแมงวีห้องนี้มีแมงวี
ไม่มีอะไรใช่ไหมเนี่ยเออแล้วนะ
ไม่นะตรงนู้นมีแมงวีอะ
เออมันมีสองตัวเลยสองตัว อ่าตัวแรก ไม่มีของเลยวะ อย่าเหยียบเลนไม้นะตีนแตก
แล้วแลนด์มาอยู่ไหนอ่ะ
ข้างล่างข้างล่าง
อ๋อ
ทำไมไม่เห็นมีของเลยวะ
จริง
กูหยิบของรัวๆเลยนะ
นี่ไง
เดินจงกรม
สาก
ทางวน
ไม่เห็นมีอะไรเลย ทำไมพวกเราทำไมเดินพวกเรามาด่านนี้ไม่ได้เฮียอะไรเลย
กูตกใจ
กูจำได้ว่าด่านเนี้ยต้องมีพลั่วแต่ว่าเราไม่ได้สั่งพลั่วมา
คือไม่ต้องมีอะไรหลบ หลบดีๆก็ได้อยู่ไอ้เหี้ยหลบดีๆ ประตูตรงนี้มันปิดเหรอ
ในกรณีที่มันไม่ตกมาใส่หัว
ไม่มีกุญแจ
ตา มีด้วยเหรออุ้ยเลยมาอยู่ข้างหน้า
มี
อุ้ยเกือบละ
ไอ้เหี้ย
ทางออกว่ะ
อืม
ทางออกไอ้ที่มันเป็นบันไดเยอะๆระวังดันกันนะ
แล้วเรามีของแค่ของที่นี่มันได้เหรอหรือวะเนี่ย
ไม่แต่ว่ามัน 160 เองอัน
สองร้อยอยู่ได้เหมือนมันอยู่ได้นะ
นี้ก็เกือบร้อยแล้วนะ
ว้า
อืม
ไอ
อ๋อเหรอโอเค
ไอเหล็กอันใหญ่มันเท่าไหร่นะไอเหล็กอันเล็กมัน40 กว่าบาทวะเออเหล็กอันใหญ่50นี่ก็เกือบ
50
50
ร้อยแล้ว
ไอ้เมนทานมีอยู่
อ่าฮะ
ไปนอนก่อนแล้วเจอกันทุกคน
อืมรีบเลยเพชร
เจอกันเพชร ขาหัก
ระวังระวังทรายดูด
คือถ้าฝนไม่ตกก็คงไม่ได้มีโอกาสดูดเยอะแยะ
เออ เหล็กอันเล็ก40 ไอเหล็กอันนี้เท่าไหร่
อืม
ไม่มีแผ่น
เก็บของ
20
20 โอ้ยนี่ก็เท่าไหร่แล้ว60แล้ว30
เมนทานยังอ่ะ เมนทานมีไหม
มี30
90แล้ว
ตอนนี้เก้าตอนนี้90
ไอ้เหี้ยไม่ใช่เก้าแล้ว107แล้วเนี่ย
งั้นกลับไปหยิบของเมลทานมันเพิ่งสามแล้วบ่ายสาม
กลับไปอีกเหรอ3 โมงแล้วนะหมาจะออกแล้วนะ
มีรองเหลืองไหม
หมามันจะออกแล้วดิ
อืม ตื่นว่าไงกัน
ไปทางไหนได้พัด ไอ้พัด พัด
ไม่รู้มันได้ไหม
หมามันจะออกแล้วดิไปเลยไหม
อืม
เอาชาร์จช่วยชาร์จ
แล้วมันดูยังไงว่าเรามีเงินเท่าไหร่วะหมายถึงมันมีของเท่าไหร่วะ
อ๋อตอนนี้มันสแกนได้ด้วยว่ามีของสี่ชิ้นอยู่นอกยานราคา350
ของสี่ชิ้น
yes
จานเอาไปดิ
แต่มัน4 โมงแล้วนะ
มันคือผึ้งไงเนี่ย
ต้องระวังหน่อย
ไหนวะ
หาอะไรไว้ต้า
อ้าวบอกของนอกจาน
ของนอกยานก็คือข้างในนั่นแหละไอ้เหี้ย
มันนี้มีไหม
อ้าว
เฮ้ยประตูหรือเปล่า
มองไม่เห็นเลย
ไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่รังหมาใช่ไหมตรงเนี้ย
น่าจะไม่แต่ต้องมองอะไรไม่เห็นจริง
มีทาง
กูว่าไปเหอะ6 โมงแล้วไอ้ต้า เพื่อน เพื่อน
อะไรแบงค์
อ้าวอ๋อเออ
กูอยู่นี่เปิดประตู
เนี่ย
<laughs> กูก็เห็นไอ้ทักมาโอเค
While moving with furniture ด้วย with B you can press X to send it to storage. What the fuck? Other โอเคช่างมันนะไปเลยแล้วกัน ไปดาวไหนต่อดีจะฟาร์มต่อ
แต่มันก็เกือบคิดแล้วนะเนี่ยเฮีย
หืม หืมอะไรชีดอะไรวะ
140แล้วเนี่ย เกือบฮิตเป้าแล้วเนี่ยเป้าแล้วเกินแล้วไม่เกือบอะไอ้เฮีย
เจอแล้ว
ไม่ไม่แต่ว่าก็ต้องรอวันที่สามไปขายของไงไหนไหนก็ไหนไหนก็ไป
ไม่ เราไปขายก่อนเลยไหมแล้วเราค่อยกลับมาหาของเพิ่ม
ไม่ไม่มันขายมันขายได้ถูกไงขายตอนเนี้ย
มันขายได้น้อย
อ้าวเหรอ
ก็
ขายเป็นเปอร์เซ็นต์อะของถูก
คำเตือนก็คืออย่าตายนะอย่าตายหมดสี่คน
ของหายอะฮะ
เออ
หายหมดเลย
แล้วตายวันสุดท้ายนี่จบนะ
ไม่ตายหรอก เอาไงแอชเวลหรือว่าตอนนี้แอด
กลางได้แล้ว
ขั้นกลางมันมีออฟเฟนฝนตกกับมาร์ฝน มาร์น้ำท่วม
กูอย่าไปเลยเฮีย
โอ้
ไม่คือตอนเนี้ยประเด็นเลยนะเราไม่มีเฮียอะไรที่ไปใช้แบบอย่างน้อยเราต้องมีพลั่วไหมเราไม่มีพลั่วเลยซ้ำอ่ะ
อืม แต่ว่าตอนนี้มันขายของได้แค่ครึ่งราคานะเว้ย
หรอ
แล้วก็อย่าพึ่งนะ
นั่นก็อย่าเพิ่งอะแต่ว่าเราก็ไป
อืม
อย่าพึ่ง
เราไปด่าน success มา
งั้นงั้น งั้นเราก็ไปดาวง่ายๆก่อนก็คือแอดแอคเชอร์แลนด์ที่ตอนนี้ไม่มีหมอกละกัน
เออ
Actual confirm ถึงอย่างเนี้ย
โดดลงมาได้เลย
โอ้ยโอ้ยไหล
ฮะ มึงตายแล้วเหรอ ไอ้ต้า
ตาม
อ๋อไม่ตายใช่ไหม
มึง มึง
ตายไปตาย
เล่น
กู
ตายก็ไอ้เหี้ยแล้วมึงยังพูดได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
รังพึ่งรังพึ่งรังพึ่ง
เงินเหรอ
กูไหลเฉยๆกูตกใจ
เดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกัน
ไว้ก่อนไว้ก่อนเดี๋ยวมีศพแน่
ไอ้นกเหี้ยนี่ไม่ทำอะไรเราใช่ไหม ด่านนี้ทางเข้ามันอยู่ไหนนะ ไม่ใช่ทางนี้ไอ้เหี้ย
ต้องไปอีก
เอาแล้วไอ้นี่อ่ะ
ไอ้อีกครับ
เข้าไปเลยก็ได้
ทางตันนะ
แบ็ครู
นี่ก็ตัน
เย่
ตันเหมือนกัน
ขึ้นไป
อันนี้ตามต้องลงไปข้างล่าง
ตันต้องลงมาข้างล่าง ทำไมเจอแต่ทางตันวะ
มีคนโทร หมายถึงว่ามีโทรศัพท์
ฮะมีคนโทรเลย
ลงไปดูซ้าย
มีโทรศัพท์
ตันในเหี้ย
วนนะ โบ
โอ้นี่มันกุญแจเบอร์เฟอร์จริง
เฮ้ยมันมีอันนี้ไหม
ไม่มีอะไรเลยเหรอ
ตู้
ไอ้ตาใจ
ตู้ไฟเนี่ย
ตกใจ
โอ้ยโทษ
ปุ๊บ ระเบิด
ไอ้ด่านนี้ว่าที่มันมีตัวต้องจ้องอ่ะ
อ่ะไม่เปิดเหรอ
ไม่เปิดไฟไว้ครับ
โอ้ยเซนจี้เซนจี้เซนจี้
อ่าฮะ
ตัวอะไรนะ
เต็มที่
โอเค
คือเหมือนถ้าเปิดไฟแล้วประตูมันจะไม่เปิด
อ๋อไม่เป็นไร
คือมันอาจจะมีของหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้
พี่โมแพน
ได้ไปสองชีวิตปะ
ตายห่าแล้วกูจะมองอะไรเห็นเนี่ย
อ่ะแล้วใครปิดอ่ะ
มันคือเสียงอะไรไปเนี่ย
มีคนโทรมาไง
ที่คนโทรมาคืออะไร
อันนี้อะไรวะ
กูมีโทรศัพท์อยู่อ่ะ
อ้าว
ชิบหายแล้วไฟฉายแบตจะหมด ตัน
ใครเสียงตายเออ
เออไฟฉายแบตหมดแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรแบ๊ก
ตันเหมือนกัน ตันกลับเถอะ ไม่มีอะไรแล้วเพื่อน
โอเค เออ
ก็จริงๆมันไปได้เรื่อยๆนะ
ไปเดี๋ยว
แต่แบ็คบอกทัน
มันคือเสียงอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
นั่นดิ
โทรศัพท์ไง
เหมือนเดิมแหละไอ้เหี้ยเสียงจากไมค์พัดอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ดิ
ไม่ใช่มั้ย
ไม่เหรอ
เสียงคนร้องนะ
ไอเสียงอ้าวเนี่ย
ให้เสียงโทรศัพท์กูนะ
ไม่รู้อ่ะ
โทรศัพท์คืออะไร
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมีคนแป๊บนึง
เนี่ยมันคือเสียงอะไรวะเนี่ย
เนี่ยนะเนี่ยเดี๋ยวมืออ่ะ
ล็อกหมดเลยไม่มีกุญแจอ่ะ
อ๋อเป็นเสียงอ๋อ
มีกุญแจอยู่ใจเปิดแล้ว
get get get
โอ้ยเหี้ยโอเค
โอ้ย
เอามาก็ได้ตา
จริง อ่ะ
อ๋อทางเชื่อมมันคือทางเชื่อม
อืมมันล็อกอะ
เราไปเลยไหม
ก็ทางนี้ไหม
จริงๆมันไปได้เรื่อยอ่ะไปเลยก็ได้แต่ว่าทางกลับ
ทางออกแล้วปะไปฉายจะหมดแล้ว
อันนี้
ทางนู้นทางนู้น
มันคือห้องเดียวกันกับที่เรามานี่ห้องเดิม
ใช่ใช่
ใช่เพราะว่ากูว่ามันน่าจะมืดแล้วข้างนอกอะ
คือถ้าไฟฉายหมดแล้วจริงๆบอกคนนั้นเดี๋ยว เดี๋ยวกูเปิดให้
ที่ของ บอกกูเองกูลืม
ขวา
โอเค เอ้าแล้วมึงถือไว้ทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย
กูเกลียด โอ้
อ่า
เอ้าทางไหนวะชิบหายลงมาแล้วเนี่ย
ไม่ได้ กูจำทางไม่ได้
ทางขวาไม่อ่ะตรงตรงไปเนี่ย แล้วก็ขวาเนี่ยแล้วก็ออกไปตรงกลางอะแล้วก็เลี้ยวขวาไป
ไฟฉายจะหมดแล้ว จะได้ประมาณ3 วิ
อู้บิ๊กเอกปีเตอร์ กูหยิบเลย
แล้วไงเนี่ยไอ้ต้า
หมดแล้วหมดแล้ว
อันนี้ไม่ใช่ทางที่เรามาไม่ได้
นี่แหละมั้ง
มึงปิดไฟทำไมเนี่ยกลับไปเปิดไฟได้ไหม
ระวังหนอนด่านนี้ไม่มีหนอนเนี่ย
เออสบาย อ้าว
อ้าวอ้าวแล้ว อ้าวแล้วเนี่ย
ขึ้นไปวะ
ไม่มีอะไรตอนนี้ไม่มีอะไร ไม่มันได้มันหมายถึงว่ามันไปเปิดข้างล่างอะไร อ้าว
ว่ามันราบรื่นแปลกๆมันจะมีตัวเหี้ยอะไรมาซัดเราข้างนอกปะ
มันไม่น่ามีมั้ง มันด่านเริ่มต้นเอง
ไม่ใช่มันไม่ใช่ X ที่ Elemental เฮ้ยดักหน้าปากซอย
โอ้ย เหี้ย
ตัวอะไรไม่เห็น
มันขวางทางกลับเหรอ
ตั๊กแตน
อันนี้ทางกลับเหรอ ใช่ปะ
ใช่ทางนี้เหรอ เออทางเนี้ยแหละมันต้องทางเนี้ย
งั้นเราก็ทะลุมันไปเลยนั่นแหละ
ฝ่าไป
เออ
แม่งแม่งดักว่ะงั้นเรามาดิ โอ้
อุ้ยเหี้ยตัวอะไรวะน่ะ
กูว่าตรงนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจูเอาตัวนี้จูอ่ะ
ไปเลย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 
อ้าว
เอาชิบหาย
อ้าว
ทางบนนะ
เหี้ย
ไม่ตัวนั้นมันถอยได้
สลามอ่ะ
ซ้ายเหรอ
ทางไปมันคือทางไหนกูลืมอ่ะ
เออเหมือนกัน
นี่ปะ ไม่ใช่มันตันเว้ย
ชิบหายโดนสลามดัก
ไอ้เหี้ย
ลองสลาม
เออยังกูโดนข้าม
กูว่าทางนี้แหละกูว่าทางนี้
ทางไหนนะ
โอ้ยกูโอ้ย มันดังอ่ะ
โอ้ยเหี้ยกูโดน
โดนอะไรวะ
สลามมา น่าจะโดนไอ้นอนกัด
ไม่เห็นมัน
อืม
เจอทางออกเจอทางออกได้ยินป่ะ
ตรงไหนนะต้าลงเหรอ โอเคโอเครู้เรื่องมันหยิบของไอ้เหี้ยของเรา
กูเข้าเข้าออกออกกูกลัว
ต้าแล้วมันหยิบของไปแล้วอ่ะ
จิ้งเหลน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไม่ได้ปะไป ไปแค่นี้ก็ได้
มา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 มันทุ่มกว่าแล้ว
แล้ว นอยแบงค์ไม่อ่ะ
แต่แบงค์น่าจะโดนนอนกัดตายไปแล้ว
อ๋อ
นอนรัดคออะ
กูเก็บแรงไว้วิ่ง <laughs> มีอะไรจะได้วิ่ง
จริง
หนีหมาใช่ไหม
ไม่ต้องรีบ
อุ้ย
ไปให้ถึงยานก่อนแล้วค่อยกลับมาก็ได้
เฮ้ย
เอาไอ้ต้าก็โดนเหรอ
เฮ้ย
กูโดนหนอน
แล้ว อ้าวของ ไม่ของหายดิ
เรียบร้อย
กูโดนหนอนนะดิ มันโผล่มาจากพื้นนะกูเห็
กูก็โดนหนอนเหมือนกัน
อือหือ
น พื้นสั่นสั่นสั่นแล้วก็
อ่าฮะใช่ใช่มันมีหนอนอยู่แล้วพื้นมันสั่นอะคือถ้ามึงเห็นพื้นสั่นมึงต้องวิ่งกลับไปแบบวิ่งกลับไปทางที่มึงวิ่งวิ่งมาเลยเฮีย
โดนหมา
กูไปดูกู
กูหลงก็เดี๋ยวเฮีย
อุ้ย
อะไรแบงค์โดนแหละ
เรียบร้อยของหายหมดคือกูว่าหมาถ้ามันเห็นคนหนึ่งอะมันจะเห็นหมดเลยเว้ย
หายเบิด ใช่ใช่ใช่
คือไม่งานไม่ดีก็เตะแบบชิบหายแล้ว
มึงมึงน่าโยนของทิ้งแล้ววิ่งวิ่งกลับยานไปเลย
ไม่ แต่จริงๆมึงน่าไปแอบเลยเมื่อกี้แบบตอนมันกัดไอ้นี่มึงต้องไปแอบก่อนเว้ยแล้วรอมันเดินไป
เออ
จริงๆพูดแล้วก็หลบไปข้างๆก็ได้นะ
ไม่มันหลบได้แบบ ได้ไม่ได้ไม่กี่ทีไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
งั้นเรางั้นควรไปดาวไหนวะเนี่ยวาวอะ
แต่เราไม่เหลือไฟฉายไม่เหลือเฮียอะไรเลยนะตอนนี้ ไม่เหลือตังค์ด้วย
ดาวที่มีผึ้ง
ดาว ไอชุดนั้นก็ดีนะ
ดาวที่มีผึ้งอะ
เพราะมันปลอดภัย
ไปเลย
แต่เราไม่มีอะไรเลยไอ้เหี้ยไม่มีอะไรเลย
ไปเอาขึ้นรังผึ้งไม่ละดีเอากลับเลย
ละ ลังอ๋อโอ้ไม่ทันแล้ว
ไม่แต่รังผึ้งมันได้ 25ไม่ใช่หรอแต่มันต้อง150เลยนะ เราไม่เหลือตังค์แล้วนะไม่คือเราไม่เหลือของ
ยี่ผา
จำได้บางรังแม่งเป็นร้อยเลย
อะไรในยานเลยนะเว้ย
เป็นร้อยเลยอะ
เคยไอ้รังก่อนที่เราจะตายรอบนั้นอะ137แต่ว่านั้นมันน่าจะแบบเศษสาม ก็มีโอกาส
อ่ากูบินมามาร์สแล้วกูบินมามาร์สแล้วกู คือถ้าลงไปไม่มีรังผึ้งคือจบเลยนะเพราะว่าเรา
ถ้ามันไม่มีก็ถึงเวลาเข้าไปดุน
ก่อน
คลิกขวาเคลียร์ก่อนเมื่อกี้กูแทบไม่ได้เปิดไฟฉายเลยหลักๆ อ่า
ไหน
อ้าว
ไม่มีสักรังเลยเพื่อน
เดินหากันเนี่ย
ไอพาด
นี่ไงเจอแล้ว นี่นี่นี่รังผึ้งอยู่นี่ ฮัลโหลเพื่อน เพื่อนกูเจอรังผึ้ง ฮัลโหล
กูเจอหนึ่งอัน
กูเจอหนึ่งรัง
รังเดียวกันไอ้เหี้ย
รังเดียวกันไอ้เหี้ย เอาไง
ไม่คือถ้าเราขนไปเลยนี่ได้เหรอวะเราลองสำรวจ
สกรีม แล้วไอ้พวกไอ้พัดไก่ต้าไปไหนวะ
ผ่านเนี่ยกูจำได้มันอยู่นี่ไงนี่ไงยานเนี่ยยานอยู่นี่เอง
แล้วทุกคนก็ต้องอยู่ มียานปะอ่ะพูดอยู่นี่
คือของไอ้ต้ามัน70แล้วไอ้รังผึ้งมัน100อ่ะกูว่าเราได้นะเว้ย
ใช่รังผึ้ง100เหรอนี่ไงรังผึ้งอยู่นี่
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าไว้ว่าไว้ก่อน ไอ้ต้า ก็ได้แล้วนี่ก็ได้ไหม
เนี่ย
งั้นเราไปหยิบลังไหม
ทุกคนพร้อมยังทุกคนพร้อมยัง
ไอ้พัดอยู่ไหน
ต้อง
เมื่อกี้ไอ้พัดไม่ใช่เหรอ
กูว่า
อ่ะ
ใช่ในกูไง
งั้น
ก็
ใครงั้นใครล่อใครหยิบอ่ะ
อ่ะโอเคกูก่อน
กูล่อเอง เอามึงเหรอ
อ่าหยิบไปแบงค์
ไอ้พาด
โอ้ยกูตายว่ะเพื่อน
อ่ะทำไมมันเป็น
อ่าอ่า
ไอ้พัดอ่ะ
ไปเลยเหรอ
ไอ้พัด
เอาแล้วพัดอ่ะ
ไอ้พัดวิ่งอยู่อ่ะ
ไอ้นี่แตกไปแล้วเหรอ
น่าจะแตกแล้วอ่ะ
แตกแล้วแหละไอ้เหี้ย
เฮ้ยประตูจะหมดเวลา
อ๋อผึ้งมันไม่อยู่แล้วเหรอ ตามแป๊บเดียวเหรอ
ดู หมายถึงมีคนตาย
ไอ้พาด
ใครตายวะเนี่ย
มาเร็ว ไปเลยแล้วกัน
โดนล่ามซ้ำปะเนี่ย
ลำซ้ำ
ไอ้นี่
<laughs>
เท่าไหร่อะลำพึ่ง
ก็ตามกูอยู่นะ
ไม่รู้อ่ะ
108
เฮ้ย108 บาทเลยเหรอเฮ้ยทีหลังก็เก็บแต่รังผึ้งไปขาย
108 แพงแพง
ทีหลังแล้วก็เก็บผึ้งเก็บรังผึ้งมาใช่ไหมแล้วเราก็ปิดประตูรอแป๊บหนึ่งเราก็ออกไปเก็บรังใหม่
เออ ไม่
รวยเหี้ย
มันน่าจะมีคนตาย
หืม
แพ้ศพไอ้ดี
ก็ตายคนหนึ่ง
ก็ตายคนหนึ่งไงไอ้
สังเวย
ก็ปล่อยตายไงเหี้ย
เหี้ย ถือของกันอร่อยเลยไอ้เหี้ยโอ้โหไม่มาช่วยกันทำมาหากินเลย
เก็บศพได้โอเค
ไปขายของไป
Report to the company building immediately to sell your scrap metal and other goods.
ใครร้องพี่เลย
กูเสียดาย ว่ะกูชอบ
You have 2 days left to meet the profit quota.
โอ ซัมอะ
You can use the terminal to route the auto
แต่ ไม่เจออะไรเลย
company building.
ก็มันของมันอยู่ของมันอยู่ข้างในมาเลยไง
เออกูไปเก็บของข้างในมาเมื่อกี้
อืม แล้วรังผึ้งนะข้างในเหมือนกันนะ
กำลังพึ่งอยู่ข้างในได้ยังไงกูตายแล้วนี่ไง
โอ้ย
อ้าวแล้วทำไมไอ้ต้าเป็นคนล่อใส่ดีตายวะ
นั่น
ไอ้ไอ้ต้าล่ออะไรล่ะกูก็ยืนอยู่นั้นแล้วแม่งก็บินบินบินมาหากูเนี่ยแหละไอ้เหี้ย
เฮ้ยใครวะเนี่ย
แม็ก
หวานเจี๊ยบ
อ่าโดย
นี่ก็กดเล่นนี่ก็ปุ๋ย
200
โอ้
อืม
ยพอดีเว้ยไอ้เหี้ยคลาสไอ้เหี้ยคลาสคลาสแบบว่าเราที่ให้เก็บรังผึ้งเนี่ย
ล่ำตาม
หมายถึงส่งไอ้นีไปตาย
ที่จริงว่าด่าน
อ่า
อย่างนี้ดีอ่ะสนุกดี
กูยังไม่เห็นได้เล่นเลยมันหนุกยังไง
หมายถึงว่าหวาดเสียวกว่า Villain กับ
แต่เมื่อกี้พอไอ้นีตายผึ้งมันก็ไปนะเพราะฉะนั้นเราก็เก็บรังผึ้งแค่เรามีคนเยอะอยู่แล้วนี่เราก็ส่งไปตายทีละคนแลกรังผึ้งหนึ่งรังชิวๆปะวะ
Lethal อ่ะ
ส่งไปตายคนหนึ่ง โอ้ยไอ้เหี้ยกูว่าเฮ้ยอย่างเดิมเลยเกมนี้กูอยากเล่นเล่นเล่นถึงด่านล่างๆไว้ใช่ไหมถึงว่าดาวล่างๆไอ้เหี้ย
ก็ต้องมีของก่อนเถอะ
ก็ไม่ได้ต้องมีเยอะ ก็ไม่ต้อง
ไม่คือก่อนอื่นเลยนะเราต้องเลิกตายหมด
ขนาดนั้นหรอก
แบบหมดทีมต้องเลิกตายยกตีก่อน
ของไม่หายไอ้เหี้ย
เออ
โหมดเรียนรู้ติด
มันต้องมีคนที่แบบต้องมีคนแบบเล่นสายรักตัวกลัวตายแล้วหนีกลับละยานให้ได้อะ
เออหมดเรียนรู้
พวกกูก็ รักตัวปวดตาย
รักรักรัก
ตายแล้ว
รักรักเลือดตายอยู่ดี เจอหนอนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแต่ไอ้เหี้ยสำคัญกูว่าพั่วไอ้เหี้ยต้องมีเว้ย
รักตัวกลัวตาย
เออกูอยากรู้ว่าสตันที่
โดนอยู่ดีไอ้พัดแล้วเห็นหนอนแม่งลอยขึ้นไปบนฟ้าโอ้โหโคตรใหญ่
เอ้ยมันโยนใส่หนอนได้ปะ
ใช่ ก็โดน